นี่คือบ้านลังนกครับ นี่บ้านระเบียงไม้ครับ บ้านกระท่อมไม้สนครับ นี่คือบ้านต้นไม้ของบ้านในหมงใช่ไหมครับ กระท่อมไม้สนสวยมากเลยครับ คืนนี้ว่างไหมครับ คือโซนเต็นท์ครับสำหรับ แคมปิ้งครับ คืออ่างน้ำร้อนครับอยู่ริม ลำธารตามธรรมชาติ ลำธารตามธรรมชาติ แล้วก็ ต้นไผ่ แล้วที่เห็นอยู่นู่นบ้านต้นไม้ครับ เถาวัลย์นี้สามารถเป็นเปลตามธรรมชาติได้เลยครับ ไปดูบ้านต้นไม้กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แมวนะครับก็คือสมมุติลูกค้าพามาก็ให้มาอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะ อันนี้มันแมวที่นี่ค่ะ
อ๋อบ้านน้องแมวของที่ บ้านในหมงนะครับอยู่ติดกับบ้านต้นไม้ครับ